โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ คลิปที่แล้วเนี่ย คือผมสอนหาลูกบอลอยู่หน้าล็อบบี้แล้วก็หน้า Trading Plaza นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาสอนทุกคนหาใน map นะครับ ก็คือหาในเกมทุกด่านเลยจนครบ 10 ลูกนะครับผม คือถ้าครบ 10 ลูกนี้ทุกคนก็จะครบ 30 ชิ้นพอดี แล้วก็สามารถแลก UGC ได้พอดีเลยนะครับผม ถ้าหากว่าใครยังไม่หา 20 ลูกแรกก็สามารถกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะ ลูกที่1นะครับให้ทุกคนไปที่ Toilet City นะด่านนี้นะครับ Toilet City วิ่งเข้าไปเลย แล้วก็เลือกเป็นโหมด Easy นะครับผม ทุกคนห้ามลืมเด็ดขาดนะ โหมด Easy นะครับผม ถ้าพลาดเนี่ยไม่รู้ด้วยนะ เอาละเริ่มมา wave แรกเราก็เจอเลยนะครับ ลูกเริ่มเทิมเลยนะในโหมด Easy นะฮะทุกคน เราสามารถกดคลิกที่ลูกบอลเพื่อรับได้เลยนะครับ ดูดิ ขนาดผมกับลูกบอล ตัวผมเล็กกว่าลูกบอลเยอะเลยฮะทุกคน โอ้โห ไม่รู้จะใหญ่ไปไหนแล้วเนี่ย ลูกที่2นะครับ อยู่ใน map Desert หรือว่า map ทะเลทรายนั่นเองนะทุกคน map นี้นะ ดูให้ดีๆนะครับผมนะ วิ่งเข้าไปเลย ให้ทุกคนเลือกโหมดเป็นโหมด Easy เหมือนเดิมเลยนะครับผม ให้เราทำการเล่นมาจนถึง wave ที่ 8 นะทุกคน ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ใน wave ที่ 7 แล้ว โอเค พอ wave ที่ 8 ปุ๊บเนี่ยให้ทุกคนวิ่งมาตรงอุโมงค์คือปลายอุโมงค์เลยนะ คือทางที่ Toilet จะวิ่งเข้าไปนั่นเองนะครับทุกคน บนอุโมงค์เนี่ยเราจะเห็นเป็นลูกบอลสีขาวดำนั่นเอง ให้ทุกคนมากดรับได้เลยนะ อันนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ wave ที่ 8 ถึง wave ที่ 10 นั่นเองนะครับ เกิน wave ที่ 10 มันจะหายไปแล้วนะ มาถึงลูกบอลลูกที่ 3 กันแล้วนะครับ ลูกที่ 3 เนี่ยจะอยู่ใน map นี้เลย Toilet HQ นะทุกคน อันนี้คือโหมดง่ายเหมือนเดิมนะ วิ่งเข้าไปเลยนะครับผม โอเค ผมก็ได้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับลูกบอลลูกที่ 3 นะ ให้เราเลือกเป็นโหมด Easy หรือว่าโหมดง่ายนั่นเอง เกมนี้เนี่ยเราก็จะเล่นนานขึ้นนิดนึงนะครับ ให้เราเล่นไปจนถึง wave ที่ 15 เลยนะ แล้วตอนนี้ผมก็จะ wave ที่ 15 แล้วนะครับ ผมจะทำการกด skip ให้ wave ที่ 15 เลย ทุกคนสังเกตจุด spawn ตรงนี้นะ มันจะอยู่ตรงด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นบอลสีแดงรูปอิฐนั่นเอง ให้ทุกคนมากดรับได้เลยนะ ลูกบอลลูกนี้เนี่ยก็จะปรากฏใน wave ที่ 15 ถึง wave ที่ 17 นั่นเอง เกิน wave ที่ 17 มันก็จะหายไปแล้ว มาถึงบอลลูกที่4เนี่ยครับผม บอลลูกนี้เนี่ยจะอยู่ในด่าน Toilet Lab นั่นเองนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปเลยแล้วกันนะครับผม พอเข้ามาแล้วให้เลือกเป็นโหมดปานกลางหรือว่าโหมด medium นั่นเอง ห้ามเลือกผิดเด็ดขาดนะ ให้เพื่อนๆเล่นมาจนถึง wave ที่ 20 นะครับผม ตอนนี้เนี่ยผม wave ที่ 19 ผมทำการกด skip ไปปุ๊บ ตอนนี้คือ wave ที่ 20 แล้วนะ บอลจะปรากฏใน wave ที่ 20 21 22 เท่านั้นนะครับผมนี่นะ จะอยู่ตรงด้านซ้ายมือนะครับ ถ้าเราเข้าประตูมา วิ่งมาตรงนี้เลยปุ๊บ จนเกือบถึงจุดสิ้นสุดนะครับผม แล้วก็มากดรับได้เลยนะ นี่นะครับ เรียบร้อยเราได้แล้วบอลลูกที่ 4 โอเค แล้วตอนนี้เราก็สะสมได้ทั้งหมด 4 ลูกแล้วนะครับผมนี่นะ คือ 4 ลูกแล้ว ลูกต่อไปก็คือ Long Beach Ball นั่นเอง ลูกนี้เนี่ยมันจะอยู่ใน Palm Paradise นั่นเองนะครับผมนี่นะ ด่านนี้เลย Palm Paradise เพียงแค่เราวิ่งเข้าไปเลย พอเข้ามาแล้วนะครับให้เพื่อนๆเลือกโหมดเป็นโหมด medium หรือว่าโหมดปานกลางนั่นเองนะมันจะเป็นสีเหลืองนะครับผมให้เพื่อนๆเล่นมาเรื่อยๆจนถึง wave ที่4นะครับผมจากนั้นให้วิ่งไปยังจุดสิ้นสุดนะก็คือตรงนี้เลยจะเป็นตึก2ตึกตรงนี้นะครับ แล้วก็กระโดดไปข้างหลังนี่เราจะเจอแล้ว Long Beach Ball นั่นเองนะครับผมนี่นะกดรับได้เลยเป็นไงง่ายไหมอันนี้คือง่ายกว่า2อันที่แล้วแน่นอนน่ะและบอลลูกนี้จะอยู่แค่ wave ที่4 5 6 แค่นั้นเกินนี้มันจะหายไปแล้วนะมาร่วมสนุกในกิจกรรมสำรวจดินแดนใหม่ที่ Bloxth ตะลุยพายุที่มีของรางวัลมูลค่ามหาศาลพร้อม unit mythic ทุกครั้งที่เดินทางและยังมีของขวัญสุดพิเศษอีกมากมายทุกครั้งที่เราสั่งซื้อ unit จาก Bloxth บอลลูกที่6นะครับจะอยู่ใน map นี้เลย Camera HQ นะคือ map นี้หลายคนน่าจะชอบนะครับผมก็ชอบเช่นกันเพราะว่าทางเดินมันค่อนข้างยาวเลยทุกคนเข้าไปเลยพอเข้ามาแล้วเนี่ยให้ทุกคนเลือกเป็นโหมด hard หรือว่าโหมดยากนั่นเองนะสีแดงนะครับผมจำไว้ห้ามเลือกผิดเด็ดขาดไม่งั้นอย่าหาว่าผมไม่เตือน map นี้เพื่อนๆอาจจะเล่นนานนิดนึงนะครับให้เพื่อนๆเล่นมาจนถึง wave ที่ 28 นะแล้วก็วิ่งมายังจุด spawn ให้ทุกคนสังเกตกล่อง 3 กล่องตรงนี้นะครับมันวางอยู่หลัง 3 กล่องตรงนี้นั่นเองนะมันจะเป็นลูกบอลใสๆแบบนี้นะทุกคนหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าตัวเองกดรับไปแล้วนะครับผมอย่าลืมมากดรับอีกรอบหนึ่งนะเพื่อความแน่ใจนะครับบอลลูกนี้เนี่ยก็จะอยู่ใน wave ที่ 28 29 30 นั่นเองนะถ้าใครเกินนี้รับไม่ทันก็ต้องเล่นใหม่นะทุกคนบอกเลยว่า 28 wave ก็นานพอสมควรต่อไปเป็นลูกที่ 7 นะครับให้ทุกคนมาที่ map Desert เหมือนเดิมนะ map ที่เราเล่นเมื่อ 2 ด่านแรกนะครับผมให้เราเข้าไปเลยแต่ว่าครั้งนี้ให้เพื่อนๆเลือกเป็นโหมดยากหรือว่าโหมด hard นั่นเองนะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนเล่นมาจนถึง wave ที่ 12 นะครับหลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆวิ่งมาตรงจุด spawn นะฮะนี่นะวิ่งมาตรงจุด spawn แล้วก็กระโดดขึ้นไปเลยตรงนี้โดดขึ้นตามผมเลยก็ได้มันจะอยู่ตรงอุโมงค์ตรงนี้เลยนะครับทางเริ่มต้นทางรถไฟนะจะเป็นบอลลูกสีดำแบบนี้เลยนะครับผมหลายคนอาจจะดูแปลกๆหน่อยนึงนะครับนี่กดรับไปได้เลยนะจำไว้อยู่บนจุด spawn wave ที่ 12 นะครับผมง่ายไหมถ้าใครว่าง่ายอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปเดี๋ยวไปลูกต่อไปกันต่อเลยลูกต่อไปนะครับลูกที่ 8 นะจะอยู่ใน map Toilet City map นี้เลยนะครับผมให้ทุกคนวิ่งเข้าไปเลยให้เพื่อนๆเลือกเป็นโหมด Nightmare นะครับอันนี้คือมันจะยากที่สุดแล้วสำหรับในโหมดธรรมดานะให้เพื่อนๆเล่นมาเรื่อยๆนะครับจนถึง wave ที่ 21 หลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนวิ่งมาตรงอุโมงค์ตรงเครนสูงๆตรงนี้นะทางด้านหลังนะครับวิ่งขึ้นมาได้เลยนะทุกคนปึ๊บปึ๊บแล้วก็กระโดดไปตรงแผ่นไม้ตรงนี้นะครับให้สังเกตเสาแรกเสาแรกเนี่ยจะมีบอลลูกเล็กๆลูกหนึ่งนะครับเท่าลูกปิงปองเลยนะทุกคนถ้าไม่สังเกตนี่คือไม่รู้ว่ามีบอลอยู่ตรงนี้จริงๆนะคือผมเล่นมาตั้งนานนะครับผมกว่าจะเจอนะครับตรงนี้นะอย่าลืมมากดรับกันนะครับเพื่อนๆนะโอเคเอาใหม่ผมจะลองวิ่งกลับไปดูใหม่ดิ อ่ะตรงนี้คือจุด spawn ใช่ไหมทุกคนสังเกตเคนสูงๆตรงนี้แค่นั้นแล้วก็วิ่งขึ้นอุโมงค์มาแบบนี้ง่ายมากเลยบอลลูกนี้จะอยู่ใน wave ที่ 21 22 และก็ 23 เท่านั้นนะครับผมห้ามให้เกินนี้เด็ดขาดไม่งั้นอาจจะได้เล่นใหม่ไม่รู้ด้วยนะบอลลูกที่ 9 ก็จะอยู่ใน map Summer Event นะครับผมเพียงแค่เราวิ่งเข้าไปใน Summer Event เลยนะตรงนี้เลยโอเค หลังจากนั้นก็ให้เราเล่นมาจนถึง wave ที่ 11 นะครับ คือแบบนี้ค่อนข้างจะงงนิดนึงนะครับ ให้ทุกคนสังเกตดอกไม้สีม่วง 2 ดอกตรงนี้นะ แล้วจะมีคบเพลิงอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้เลยนะทุกคน วิ่งไปจนถึงเกาะนู้นเลยนะครับผม วิ่งตามผมเลยนะ โอเค วิ่งไปแบบนี้เลยนะครับ คือไม่รู้ว่าจะวิ่งข้ามได้หรือเปล่าแฮะ โอเค มันอาจจะไกลหน่อยนึงนะครับผม รีบทำเวลาด้วยนะฮะ ไม่งั้นเราอาจจะแพ้ได้นะครับ อ้าวไปไม่ได้ตรงนี้ โอเค วิ่งอ้อมก็ได้ ทุกคน เราสามารถวิ่งอ้อมทางด้านล่างได้ ทำตามผมก็ได้ทุกคน วิ่งข้ามมาทางนี้เลย wave ที่ 11 12 13 เท่านั้นนะ มันจะปรากฏแค่นี้นะครับ แนะนำให้ทุกคนมากับเพื่อนดีกว่า ไม่งั้นเนี่ยจะไม่มีใครดูมอนให้นะทุกคน โอเค มาถึงแล้วนะครับ Water Beach โอเค เราสามารถมากดรับได้เลยนะทุกคน เรียบร้อย ผมได้แล้ว แล้วก็มาถึงบอลลูกสุดท้าย มันมีชื่อว่า Beach Ball Snake นะครับ รูปทรงเนี่ยมันจะคล้ายๆกับหนอนนะ เพียงแค่เราวิ่งมาที่ Endless Mode ตรงนี้เลยนะ วิ่งตามผมมาเลย นี่นะครับผม คือมันจะอยู่ในเนี่ย แล้วมันก็ค่อนข้างยากด้วยนะ ถ้าใครเล่นในมือถือ มันอาจจะขึ้นยากนิดนึงนะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวผมขอจัดตัวแป๊บนึง โอเค ตอนนี้ผมได้ตัวลุย Endless เรียบร้อยแล้ว ไปกันเลย พอเข้ามาแล้วก็ให้เพื่อนๆเล่นได้ตามปกติเลยนะครับ จนถึง wave ที่ 15 นะ โอเค พอถึง wave ที่ 15 นะครับ ให้เพื่อนๆกดหยุด auto skip นะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆรีบวิ่งไปที่ภูเขาไฟที่อยู่หลังปลาหมึกตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคน ให้ทุกคนวิ่งมาขึ้นทางนี้ อันนี้ให้ทำเวลานิดนึงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทันได้นะ ปึ๊บปึ๊บ กระโดดขึ้นไปแบบนี้เลย ค่อนข้างจะอาศัยความชำนาญนิดนึงนะครับผม ทุกคนห้ามเหยียบลาวาเด็ดขาดนะ ไม่งั้นเราจะทะลุลงไปใต้ภูเขาไฟนะทุกคน โอเค มาตรงนี้ มาตรงนี้ โอเค พอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ให้กด skip ได้เลย ปึ๊บ นี่ พอ wave ที่ 16 นะครับ มันก็จะปรากฏนั่นเองนะครับ ก็คือบอลรูปหนอนนั่นเอง <laughs> คือบอลลูกสุดท้ายของเรานะครับผม โอเค เราสามารถกดรับได้เลย แค่นี้เอง ง่ายมากๆเลยใช่ไหม คือบอลลูกนี้เนี่ย มันจะปรากฏใน wave ที่ 16 17 แล้วก็ 18 นั่นเองนะครับผม โอเค ถ้าใครดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะ แต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะ มากดรับของรางวัลกันด้วยนะครับผม ถ้าใครทำตามผมเนี่ยรับรองว่าได้ครบทุกคนอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่ารีบๆหน่อยนะ ของรางวัลมีจำนวนจำกัดนะทุกคน เพียงแค่เราเข้ามาที่กิจกรรม แล้วก็มาที่ reward นะครับผม แล้วก็มากดรับได้เลย นี่นะฮะ กดเคลมไปเลย เสียเงิน0 Robux นั่นเองนะครับผม บอกเลยว่าเป็นของฟรีที่คุ้มมากๆเลยนะทุกคน โอเค เรียบร้อย ผมได้มาแล้วนะครับผม ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะ และนี่คือตอนสวมใส่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ มันจะเป็นไอเทมประดับที่เกาะอยู่ที่ไหล่นั่นเอง เอาล่ะทุกคนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า
Baby, shorty, where are you want to go? You in my mind, yes sir, you need to know. I'm so lonely เวลาที่ไม่ได้เจอ เธอเคยอยู่ข้างฉันเธอฝันของฉันไหม girl มันโคตรจะดีเธอมาอยู่ตรงนี้